เป็นห่วงเป็นใยอยู่กินยังไง สบายดีหรือเปล่า เห็นเธอซึมเศร้าแฟนบอลไม่เอาใช่
สวัสดีครับผมบ็อกซ่าฮะ
ไหม
สวัสดีครับผมเจนด้าครับ
โดนพัทยา
สวัสดีครับผมอานอยครับ
แม่มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเกริ่นเนี่ย
อะไรวะ
รายการอื่นเนี่ยเขาปกติเขาจะเฉลยผู้โชคดีไว้หลัง
อ๋
อ่า
รายการ แต่ของเรานี่ไม่
อ
เฉลยก่อน
ไม่
เราของเราเฉลยก่อนเลย
เดี๋ยวลืม
เราเฉลยก่อนจากคำถามที่ว่าเออเจมี่คาร์ราเกอร์ฮะกองหลังของหงแดงเนี่ยยิงเข้าโกลตัวเองเนี่ยไปกี่ประตู
อ่า ครับ ฮะ
ครับ
ครับ
ก็คำตอบก็คือกี่ประตูครับ
แปดประตูครับ
แปดประตูนั่นเอง
แปดประตูนั่นเอง
แต่เป็นจำนวนนัดแค่เจ็ดนัดก็คือมีอยู่นัดหนึ่งครับ
เจ็ดนัด
เข้าประตูตัวเองสองประตู
สองลูกเบิ้ลเลยซึ่งเป็นนัดที่เจอกับ
โอ้โห ฮะ
แมนยู
ครับ โหมันยิงดีกว่ากองหน้าอีกนะ
สรุปว่าใครใครใครนี่กองอยู่นี่ใครใครได้ไปรางวัล
อ๋อก็ชื่อนะฮะอยู่ทางด้านล่าง
อ่า
อ่
นี่ครับ
มืดมืดไปมืด
า
สองท่านสองท่าน
ก็เดี๋ยวเป็นอะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นถุงยางชีพของลิเวอร์พูลแล้วก็
เราแจกอะไรนะ
แล้วก็อุปกรณ์จุดไฟของแมนยู
เอ่ออุปกรณ์ของ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเราจะต่อกลับไปทาง Facebook นะฮะอ่า
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็ แจกรางวัลไปแล้ว
อ่ะ
แล้วก็มาเข้าเรื่องกระแส หลังการล้มการเลือกตั้งเอ้ยใช้คำนี้ได้ไหม
ยังยังยังเขาเรียกว่าล้มการโหวตโหวตธรรมนูญใหม่ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าบางยีที่ว่าแน่ก็ยังแพ้หมายศาลนะฮะ
ธรรมนูญใหม่ นะ อ่า
ก็พูดตรงๆว่าศาลเขาห้ามเฉยๆว่าห้ามเอาเรื่องนี้เข้ามติที่ประชุมแค่นั้นเอง
อ่า
อ๋อ
เขาไม่ได้ห้ามประชุม
เอ
แต่พี่แกก็เลิกประชุมมันดื้อๆเลย
อ ก็คือก็คือเพราะว่าการประชุมหลักวันนี้ก็คือแกจะชูเรื่องนี้แหละ
ใช่ครับ
ครับ
เออก็เลยแบบพอพอพอมีหมายศาลมาว่าห้ามประชุมเรื่องนี้
ครับ
ครับ
ก็ใบแดกก็หลังจากนั้นก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่ง
ครับผม
หนังสือพิมพ์อีกวันหนึ่ง
อ่ะ
ลงมาว่า
ครับ
เออกองเชียร์
อ่ะ
ที่ไปขับไล่บางยีวันนั้นน่ะ
ใช่ครับ
รับเงินมานะฮะสี่ร้อยบาท
ใช่
พอมาถึงณวันนี้ละ
อ่ะ
ปรากฏว่ากองเชียร์พิจิตรที่ที่เคยเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ถูก เขาเรียกว่าถูกกล่าวหา
ครับก็เลยบอกว่ายังไม่ได้เลยสี่ร้อยอยู่ไหนล่ะ
วันนี้ ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
วันนี้เขามาไปแจ้งความ
เอาเหรอ
เออเขาไปแจ้งความคราวนี้
อ๋อ
โอ้นี่นี่คืออันนี้คือแจ้งความเลย
ละงานยาวอ่ะ
แจ้ง
เอ้า
เป็นจริงเป็นจังเลย
ความเลย
โดนใส่ร้ายอ่ะ
ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทนะ
อ๋อ
ใช่
ฮะหลังจากที่มีเรื่อง
อ่ะ
ต่างๆกันมากมายเนี่ยก็มีหนังสือของฟีฟ่ามา
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่าก็ประมาณว่าฟีฟ่าจะเขาเรียกไงคือเขาจะแบนถ้าพัทยาไม่ถอนฟ้องแล้วก็ไม่ยอมรับธรรมนูญตรงนี้
แล้วก็ไม่ อ่า
อื ม
จะแบนไทยออกจากเขาเรียกง่ายว่าสารระบบของฟีฟ่าว่างั้น
ตาย
อาย
น่า
แล้ว
กลัวจัง
กลัวเล
ก็มีคน คือแล้วก็มีคนก็มีคนกล่าวอ้างว่าเฮ้ยสงสัยไงว่าเฮ้ยไอ้ไอ้หนังสือเนี่ยที่ฟีฟ่าส่งมาให้คุณเนี่ย
ย อ๋อ
มันของจริงหรือ
เออ
เออมันของจริงหรือเปล่าครับผม
เปล่า ซึ่งประมาณชั่วโมงกว่าที่นายกเขาพูดอะไรเงี้ย
รู้เรื่องหมดเลยใช่ไหมเคลียร์ทุกอย่าง
ไม่เคยรู้เรื่องสักคำ ไม่พูดอะไรวะ เขาถามอย่างหนึ่งตอบอีกอย่างหนึ่งที่ผมจับประเด็นได้นะที่สรุปอะไรจริงๆนะ
อ่า ครับ
อ่า
คือหนังสือของ
จริงๆมันมีแค่นั้น
อืม
จริงแล้วถ้าเกิด
อืม
ไม่ทำตามเนี่ย
อ่าไม่ถอนฟ้องเนี่ย
เออ
เราอาจจะถูก
ถูกแบนนะ
แล้วฟุตบอลไออุ่นเครื่องอะไรแมน
อ่า
อ๋อ
ยูเชลซี
บาร์เซโลนา
ลิเวอร์พูลบาร์ซ่าที่จะมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่น
ขนาดนั้นเลยที
ครับ
อ่าอันนี้คือของเขาพูดฝ่ายเขาพูด
เดียว ฮะ แต่ต้องบอกว่าฝ่ายเขาเนี่ยก่อนที่เขาจะพูดเนี่ยเขาจะมีนุสลาต้อมคำไปงานด้วยนะ
ฮะ
ใครวะ
เป็นมือเซตให้กับวีวีอ่ะ
อ๋อ โห เซตเข้ามือมากเลยอ่ะ
อ่าเสร็จปุ๊บตอบปั๊บปั๊บ
ฮะ
เหมือนผมผมดูผมเหมือนไอ้นี่มากกว่าเหมือนอับดุลน่ะ
แม่มันรู้กัน อับดุลอะไรครับ
อับดุลเอ้ย
เอ้ย
ทำได้ทำได้
ได้
แล้วก็เล่าเรื่องเลยก่อนหน้านี้ชีวิตผมเนี่ยบุหรี่ตกพื้นผมเคยเก็บมาดูดเป็นเด็กล้างจานแต่หลังจากได้ฟีฟ่ามาเป็นพวกเนี่ยทุกคนยกมือไหว้ผม
คือคุณคิดว่าไอ้หนังสือที่เขาร่างเนี่ยมันจริงไหม
เฮ้ยแต่ ผมคิดว่าก็คงจะจริงอะมั้ง
อ่ะคนจะจริง
อ่ะ
ถ้าท่านไม่ร่างเองก็คงจะพวก
ตอนแรกก็บอกว่าตอนแรกบอก เนี่ยโลกมันกลมทุกวันเนี่ยส่งอีเมลมาแป๊บเดียวถึง
อ๋อ อ๋อ
คุยไปสักพักบอกเป็นแฟกซ์เฮ้ยเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงอยู่เมื่อกี้บอกอีเมลคือบอกเออโลกมันแบบเดี๋ยวนี้เขาใช้อีเมลกัน
ไม่แล้วจะถามทีหลังไม่ได้ด้วยนะเพราะว่า
สักพักบอก มันเลยไปแล้ว
เออมันเลยไปแล้วเดี๋ยวจะถามเดี๋ยวอ้าวทำไมคุณไม่ถามตั้งแต่เมื่อกี้
คือท่านพูดเนี่ย ผมไม่รู้ท่านหายใจหายใจทางไหนคือจะจะแทรกถามมันไปแล้วไงคือมันเลยไปยาวแล้ว
อ๋อ ครับ
คราวนี้มีภาษาอังกฤษด้วยไทยภาษาไทยยังยากแล้ว
ไทยไทย อ่า
อ๋อ
เนี่ยก็ฟีฟ่าเขาไม่ให้เรา accept เราก็เลยต้อง convince เขาไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
เอามันไม่มีฝรั่งอยู่เลย
ฮะ
อ่าเนี่ย
เออเอาไทยอย่างเดียวก่อนได้ไหม
คือเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ admit เรา accept
แอดมิดนี่แหละใครป่วย
อะไร งงท่านผมแบบเฮ้ย
หลังที่ทำให้งงเสร็จปุ๊บก็มีคำถามใหม่ขึ้นมาอีก
ครับ
อ่าว่า
คำถามเดิมยังไม่เคลียร์ใช่ไหม
เออ คำถามเดิมเนี่ยคือ
เคลียร์ไม่มีคำถามไหนเคลียร์สักคำถาม
ไม่มีคำถามไหนเคลียร์
ไม่มี
หลังจากที่ไม่เคลียร์ในคำถามแรกคำถามที่สองคำถามที่สองเกิดขึ้นมาก็คือแล้วถ้าโดนแบน
อ่า
อ่า
ท่านจะลาออกไหม
อ่าผมก็ไม่รับผิดชอบอะไรครับเขาต้องโทษคนที่ไม่ให้ความร่วมมือเขา
อ๋อ
ฮะ
ที่เป็นพัทยาอะไรเงี้ยคือเขาก็
อ่า
อ๋อ
ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอน
คือคือท่านก็พูดประมาณว่าเอ้ยผมก็ทำตามระเบียบนะ
อ่า
อ๋อ
ผมก็แจ้งให้สมาชิกรับรู้แล้วอะไรเงี้ยก็
อ่า
อืม
พูดง่ายๆคือกูไม่ออก
ชัดเจนที่สุดเขาไม่ได้ convince to accept จะใช้แบบใหม่แบบเก่าแล้วทำไมอ่ะคราวที่แล้วแบบเก่าผมก็ชนะจำไม่ได้เหรอ
เออไม่กลัวแพ้เหรอ
ชนะถล่มทลายผมไม่กลัวแพ้
ไม่ไม่บอกเขาด้วยล่ะว่าไอ้เลือกครั้งที่สองจะถล่มทลายนี่มันเลือกครั้งนี้ครั้งที่สองนะไม่ใช่ครั้งเออสองครึ่งด้วยนะ
ก็ สองครึ่ง สองครึ่ง
สองครึ่ง
ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าครั้งแรกเขาเผลอคุณจะโดนถล่มทลายเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วถ้าไทยโดนแบนจริงๆ
อ่า
อืม
ท่านจะมีผลไหม
อ่า
เขาก็พูดง่ายๆเลยคือเป็นห่วงคนไทยมาก
ว่า เป็นห่วง
ไม่
เป็นห่วงมากเลยคือ
แหมตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว
แม่ถ้าท่านพูดอย่างนี้นะฮะผมว่าแม่ท่านนี่ ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกันเลยทีเดียวนะครับ
มิตรชัยบัญชาใช่ไหมครับพระเอก
มิจฉาชีพ <laughs> ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับไม่ห่วงคนไทยคนอื่นก็เลยเนี่ยเอาแต่ตัวเองคนเดียวนี่มันก็ไม่ไหว
อ่า ครับ
บอกว่าเป็นเรื่องของสมาคมไม่เกี่ยว
ครับ ก็ไม่เกี่ยวก็ก็พูดพูดง่ายๆคือตอนนี้เขาผลักภาระให้ภรรยาเลยไงว่าถ้าคุณไม่ถอนฟ้องอ่ะครับ
เรียกว่าเป็นการกดดันจับตัวประกัน
ก็คุณคุณทำผิดเองนะเออ
จับตัวประกัน
อ่า
โดยตัวประกันเนี่ยมีตัวประกันอยู่สี่ตัวหลักเลย
ครับ
อืม
มีแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีบาร์ซ่า
อ่า
ล่าสุดก็มีสิงห์ออกมาพูดแล้วใช่ไหม
ฮะ
ครับ
ว่า
ตอนนี้ยืนยันแล้วนะฮะ
นี่ผมไปสัมภาษณ์เขามาเลย
ว่าไงครับ
สัมภาษณ์คุณจติรงค์จตุรงค์หิมะทองคำ
บกโจ๊ก
หิมะทองคำไม่ใช่
จตุรงค์หิมะทองคำ
ต้องบอกว่าเป็นผอ.
เขาเป็นเป็นผอ.การตลาดการกีฬาอะไรไม่รู้
เขาบอกว่าไงบ้างเขายืนยันมาว่า
กีฬาต่างประเทศ
จะโดนฟ้องไหม
เขาเขาเขาบอกว่าเขาได้ทำสัญญากับแมนยูแล้วก็สมาคมฟุตบอล
อ่า
ครับ
ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีผล
ครับผม
ย้อนหลังเขาตกลงกันไว้ก่อนตั้งนานแล้ว
อะไร เออคุณมา
คือต้องต้องมองแบบความเป็นจริงว่าจริงไม่ต้อง
อ่า
สัมภาษณ์คุณจตุรงค์หรอกเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือ แมตช์อย่างเนี้ย
จตุรนต์จตุรนต์
เออ
อ่าคุณจตุรนต์เนี่ยคือไม่ต้องไปสัมภาษณ์ท่านถึงขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าถ้าเรามองความจริงชื่อมันไม่ใช่แมตช์ระดับชาติ
มันไม่ใช่ระดับชาติ
เออ
มันเป็นแมตช์ที่เป็นเป็นการทำสัญญากันระหว่างอ่าผู้ว่าจ้างต้องพูดตรงๆถูก
คือว่าก็ทำการตลาดกันมากกว่า
ใช่
ครับก็คือบริษัทสิงห์
เออ
จริงๆเนี่ยมันมันก็เกี่ยวข้องกับฟีฟ่าเหมือนกัน
คอร์ปอเรชั่น อ่า
อืม
แต่คืออย่างเดียวคือใช้กรรมการจากฟีฟ่าเท่านั้น
ฮะ ถูกครับ
ถ้าถ้าคุณ
เอง
ฮะ
ถ้าคุณมาโวยวายอย่างนี้หรือว่าคุณงอน
คุณก็เอากรรมการฟีฟ่าออกไปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอากรรมการอบตบ้านผมมาก็ได้
มีพี่หนอมพี่หนอมมานั้นก็มาพี่หนอมยืนตรงประตูเลย
ฮะ กล่าวว่าใครพูดมากมึง
บอมแม่งเลย
พี่หนอมก็มาเอาพี่หนอมเปล่าสิ
ฮะ
เออ
คือเรื่องมันแบบโอ้โหสปอนเซอร์สิงห์เขาจ่ายไปเท่าไหร่
อืม เออ
คนดูก็ซื้อบัตร
ครับ ถูกครับ
ทุกอย่างมันเตรียมการได้หมดแล้วอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะ
ฮะ
คือมันไม่สามารถจะ ด้วยเรื่องแค่นี้
ยกเลิกมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะยกเลิก
มันไม่ใช่ยกเลิกง่ายๆเหมือนไอ้ประชุมวันนั้นที่
เออ เอาเอาเอา
ครับ
ผมไปถึงนิมิตใหม่แล้วให้ผมเลี้ยวรถกลับมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่
ไม่ใช่
นะฮะ
ยังไงฮะยังไงก็สัปดาห์นี้ก็เอาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนฮะ
ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับแล้วสัญญาว่า
ครับ
คราวหน้าฮะจะไม่เจอเราสามคนนะฮะ
อ่ะ
ไม่ผมมีเพลงใหม่เตรียมไว้แล้วอ่
อ๋อ
อ๋อ
า
อยู่ต่อหาพ่อเธอหรือ ให้เขาตะโกนด่าพ่อเจ็บช้ำจนน้ำตา
แค่นี้
อันนี้
แค่นี้
เราพบกันใหม่ครับ
ฮะ
มาเช็ดน้
สัปดาห์หน้าฮะสวัส
ครับผม
ำตา
ดีครับ
จะแบนหาพ่อเธอหรือคมกันจังเลยโคตรพ่อ ผู้ซ้ำซะจนเจ็บคอ บ้าบอเหมือนคนเมายา จะแบนหาแม่เธอหรือยืนเทียงกันหัวชนฟ้า ลามปามไปถึงบาซาอาจจะไม่มาถ้าไม่เชื่อกู จะแบนก็แบนไปเลย ไม่กลัวจะเสียชื่อเสียงส่วนฉันนั้นขอแค่เพียงให้คนลำเอียงเลิกทำงาน